สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะวันนี้ผมอาจจะให้ข้อมูลได้ไม่ครบหรือว่าพูดมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นร้อนในอยู่นะครับ ก็เรามาพูดถึงเรื่องอัปเดตใหม่ของ Tower Defense Simulator กันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมต้องขอจัดเตรียมตัวก่อนนะว่ามีตัวไหนบ้างนะครับที่อัปเดตมานะครับ คืออัปเดตใหม่นะครับเป็น Frost Invasion นะครับ ตอนนี้ผมจะให้ดูตัวก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูตัวอีเวนต์นะครับ ตัวละครที่เราจะได้ใน2อีเวนต์ในอีเวนต์นี้นะครับอีเวนต์เดียวนะครับ แต่ว่าถ้าใครชนะอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ ก็จะได้ตัวละคร Toxic Gunner มาด้วยนะครับ Toxic Gunner นะ โอเคแล้วก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูคลิปนี้นะครับผมอาจจะพูดกระตุกกระตักหน่อยครับ เพราะว่าผมเป็นร้อนในนะ ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูคลิปนี้นะครับรบกวนคุณผู้ชมทุกคนนะครับช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคนะครับ คือมีตัวละครใหม่อัปเดตมา 2 ตัวคือ Toxic Gunner กับ Slasher นะครับ ก็เป็นตัวละครใช้ค้อนนะฮะ ถ้าผมออกเสียงผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันออกเสียงยากนะครับ มันอ่านยากเพราะว่าผมเป็นร้อนในนะ ตัวละคร 2 ตัวนี้นะครับ ถามว่าหายังไง คือตัวละคร Toxic Gunner จะหาได้จากการชนะนะครับการชนะเท่านั้นนะ ชนะอะไร ชนะฮาโลวีนครับ ซึ่งอีเวนต์นี้มันก็ผ่านมา 6 เดือนแล้วนะครับ กว่าเขาจะอัปเดตนะครับโอเคเราก็วางฟาร์มก่อนเลยนะครับ ตัวเนี่ยนะครับ ตัว Slasher เนี่ยนะครับ จะคล้ายกับ Gladiator นะครับอ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งเลยครับ ไม่ต้องบอกนะพี่เล่นอย่างงู้นอย่างนี้คือผมเคยเล่นเกมนี้มาตั้งแต่โอ้โห มี Gladiator แล้วครับ ก็ไม่ต้องบอกก็เลยนะครับเดี๋ยวผมเล่นเองครับ คือตัวละคร 2 ตัวเนี่ยนะครับ มีความคล้ายกันตรงที่เขาน่าจะใช้สคริปต์เดียวกันนะครับ ใช้โมเดลเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าเอามา remodel ใหม่ เข้าใจไหมเพราะว่าหน้าอัปเกรดมันเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นดาบโอเค ตอนนี้ผมก็ปล่อยไปนะครับแล้วก็ตัว Slasher นะครับ ถามว่า Slasher มันต่างจาก Gladiator ตรงไหน Slasher มันระยะเยอะกว่า มันตีแรงกว่า มันมี stun ครับ นี่คือความต่างนะ แต่ข้อเสียอย่างเดียวของมันเลยคือมันช้าครับ ช้ามากนะครับ ตีไม่โดนพวกวิ่งเร็วๆ แล้วก็มองไม่เห็น hidden ด้วยนะครับ อันนี้คือข้อเสียนะครับ ไม่สามารถเล่น solo play แบบ Gladiator ได้นะครับ Gladiator นี่ solo play ถึง wave 20 ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเล่นดีๆนะ ผมเคยทำอยู่นะครับ เล่นตัวเดียวอ่ะ จนถึง wave 20 ได้นะครับ แต่ Slasher เนี่ยนะครับ ก็ทำไม่ได้นะครับ มันอ่านว่า Slasher ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดหรือ Slasher แล้วมันอ่านยากเหลือเกินนะครับ ก็ผมอ่านไม่ค่อยได้ เวลามันออกเสียงแบบอย่างนั้นอ่ะ ผมจะเจ็บปากคุณผู้ชม Sledger มันโอ้ยเจ็บว่ะ มันอ่านว่า Sledger นะครับ ไม่ได้อ่านว่า Slasher นะครับ แต่ว่าเพื่อความสะดวกของคลิปเองผมจะอ่านว่า Slasher นะครับ เข้าใจปะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมนี่เห็นไหมผมเล่นตัวเดียวเนี่ย มันยังเดินมาไม่ถึงตรงนี้เลยนะครับผมจะเริ่มอัพ Gladiator แล้วนะครับ คือเจ้า Sledger เนี่ยนะครับ โอกาสที่จะตีโดนพวกตัวไวๆเนี่ย มันแทบจะไม่มีเลยนะครับ เพราะว่า มันช้าครับ มันต้องอัพไปเรื่อยๆครับ ตรงเกือบขั้นท้ายๆเลยครับ ถึงจะตีพวกเร็วๆได้ครับคุณผู้ชม ผมแนะนำนะครับ ถ้าเล่น 2 ตัวละครเนี่ยนะครับ ให้วางตรงมุมนะครับ เล่นตัวระยะประชิดนะครับ จากประสบการณ์การเล่นมานานแล้วนะครับ ของ Gladiator Solo Play เนี่ย วางตรงมุมนะครับ เนื่องจากว่ามันจะได้ระยะเยอะกว่านะครับ ถ้าไปวางตรงแบบตรงขีดแบบตรงเนี้ยครับ มันจะได้ระยะแค่ตรงเนี้ยตรงเดียวนะครับ เห็นไหมได้แค่ตรงนี้ ถ้าเราวางตรงมุมมันจะได้ตั้งแต่เนี้ยถึงเนี้ยเลยครับ แล้วยิ่ง combine หรือว่ารวมกับ DJ เนี่ยระยะมันจะถึงตรงเนี้ยเลยนะครับ ไม่มีตัวไหนรอดได้แน่นอนนะครับ โอเค ผมจะอัพเจ้าตัวนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับ อัพ2ตัวคู่กันไปเลย ตอนนี้ต้องอัพฟาร์มด้วยนะครับ โอเค นี่นะครับ 500นะครับ นี่คือเวล2นะครับ นี่เห็นไหมมันเหมือนกันเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะงั้นมันใช้โมเดลเดียวกันนะครับ เห็นไหม แต่เขาแค่เปลี่ยน skill เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนอะไรอย่างนี้เฉยๆนะครับ เวล3เนี่ยนะครับ จะสามารถ stun enemy ได้นะครับ stun ตัวศัตรูได้นะครับ stun หรือว่ากลายเป็นน้ำแข็งนั่นแหละครับ แต่ผมไม่รู้มันสามารถใช้กับพวกตัวไฟได้ไหมนะครับ เวล3นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีถังน้ำแข็งข้างหลังนะครับ เพื่อเอามาเชื่อมกระดาบนะครับ น่าจะเป็นไนโตรเจนเหลวนะครับ เพราะว่าไนโตรเจนเหลวเนี่ยมีปฏิกิริยาในการทำให้มีปฏิกิริยาทำให้แช่แข็งได้นะครับ โอเค ผมจะอัพไปเรื่อยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ บอสปกติมาแล้วนะครับ อันนี้ตัวแรกนะครับที่จะโผล่มา โอเค แล้วก็ skip ไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับคุณผู้ชม เราจะมาอัพเจ้าตัวนี้อีกนะครับ ตีช้านะครับ แต่ตีเป็นน้ำแข็งนะครับ ตีช้ากว่าเจ้าตัวนี้อีกนะครับ โอ้โห เสียงอย่างแน่นนะคุณผู้ชม เราจะรอดูตอนเลเวลเต็มนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณไม่กี่ wave ก็จะได้เวลเต็มแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ Hidden มาแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาของเรานะครับ เพราะว่าเรามีเจ้าตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพให้อีกสักขั้นหนึ่งแล้วกันนะครับอ๋อแล้วก็ข้อแตกต่างนะครับ ข้อที่แตกต่างอีกข้อหนึ่งคือมันไม่มี skill แบบนี้นะครับ แต่ว่าจะถูกนำไปแทนที่ด้วย skill การตีแบบติดน้ำแข็งแทนนะครับ นี่เห็นไหมอัพเต็มนะครับ เป็นอย่างนี้ เราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าอัพเต็มแล้วมันโหดไหมอะไรยังไง ผมจะขาย Gladiator ทิ้งตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับนะโอเคนะครับ ตอนนี้ศัตรูเริ่มเดินมาแล้วนะครับ มันตีช้ามากนะครับ ตี 1.25 วิต่อ 1 ทีนะครับ นั่นก็หมายความว่าต้องรอเกือบ 2 วิเลยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ตีอีกแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ตายหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่โกงมากนะครับ ต่อมาก็ตัวละคร Toxic Gunner นะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้แถวๆนี้แล้วกันนะครับ ว่ามันดีไหมนะครับ โอเค ผมจะอัพจนเกือบเต็มเลยนะครับ ก็ตอนแรกยิงตอนแรกๆอ่ะจะยังไม่มีเอฟเฟกต์นะครับอ๋อแล้วก็2ตัวนี้นะครับ เหมือนกันตรงที่มันมองไม่เห็น Hidden นี่ครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะต้องหาตัวมากำจัด Hidden นะครับผมนะ Toxic Gunner กับไอเนี่ยนะครับไอ Sledger เนี่ยมองไม่เห็น Hidden เหมือนกันนะครับ โอเค เราวาง Accel ไว้แถวนี้แล้วกันนะครับ เพื่อกำจัด Hidden โดยเฉพาะนะครับ นี่เห็นไหมมันยิงแล้วนะครับ ยิงแล้วติดพิษติด slow ด้วยนะครับ สองตัวนี้เหมือนกันก็ตรงที่ว่ามันมีสถานะนะครับ แต่ว่าตัวนี้ยิงแล้วติด slow นะ อันนี้ติด stun ไปเลยนะครับ มองแบบ มองยังไงมันก็เป็นน้ำแข็งอะคุณผู้ชมมันไม่ได้เหมือนแบบ snow เหมือนพวกเนี่ยเข้าใจไหมแต่ว่ามันก็มองไม่เห็น hidden อยู่ดี ตัวนี้มันคือโมเดลทหารนะครับ ก็เอาของ Soldier มารีเมคนะครับ โอเค นี่นะครับ อัพเต็มแล้วใช้ minigun นะครับ แต่ว่าเป็น minigun แบบยิง burst fire ทีละ5นัดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อาจจะมากกว่านั้นนะ ยิง10นัดนะครับคุณผู้ชม ยิง10นัด โอเค ตอนนี้ Excel ก็ทำงานต่อไปนะครับ โอเคนะครับ อัปเดตนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนอีกอย่างนึงที่ผมจะให้ดูก็คือพวก ฮาโลวีน ไม่ใช่ฮาโลวีนเขาเรียกว่าอะไรวะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะให้ดูเลยก็คือ Frost Event นะครับ นะ เป็น Frost Event นะครับ ก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับผม โอเคนะครับ สำหรับอีเวนต์น้ำแข็งนะครับ เนื้อเรื่องก็จะอยู่ที่ โลกนะครับ หรือว่าที่สถานที่นี้นะครับ ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งนะครับ ด้วยพลังอำนาจอะไรบางอย่างก็ตามนะครับ ทำให้มันกลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมดเลย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอธิบายยังไงนะครับ ให้ทุกคนเข้าใจ แต่ว่า มันก็สนุกนะครับ แล้วถามว่าอีเวนต์นี้เล่นยากไหมก็ บอกได้เลยว่า ไม่ได้เล่นยากนะครับ แต่ว่าต้องอาศัยทีมเวิร์กพอสมควรนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มาคนเดียวนะครับ เอาเป็นว่านะครับคุณผู้ชมอีเวนต์นี้นะครับ ถ้าเราเล่นชนะนะครับ เราจะได้ตัว Sledger นะครับผมนะ แล้วก็จะได้ point ด้วยนะครับ point เนี่ยก็เอาไปใช้ ซื้อพวก ไม่ใช่ซื้อสิ เขาจะให้เรามานะครับ ถ้าเหมือนฮาโลวีนนะ เขาจะให้เรามานะครับ ก็เป็นพวก ท่าทางอะไรทำนองเนี้ยนะครับนะ ซึ่งมันไม่เรียกว่า point หรอก มันเรียกว่า shard นะครับ หรือว่าแปลว่าชิ้นส่วนนะครับ shard หรือเฉดนะผมออกเสียงไม่ได้นะครับ ก็ถามว่าพี่จำเป็นต้องเล่นอีเวนต์อย่างเดียวเลยเหรอ ถึงจะได้พวก ท่าพวกอะไรอย่างนี้นะครับ คือมันไม่จำเป็นต้องเล่นอีเวนต์อย่างเดียวครับ มันเล่นอย่างอื่นก็ได้นะครับ เล่นทั่วไปก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะได้น้อยนะครับ แล้วก็ถ้าน้องเล่นทั่วไปเนี่ย น้องจะไม่มีโอกาสได้ตัวใหม่เลยนะครับ นั่นก็หมายความว่าน้องต้องเล่นอีเวนต์นะครับ แต่ว่าน้องจะไม่เล่นก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพราะว่า ถ้าน้องไม่อยากได้ตัวใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าพี่รีวิวไปให้แล้ว ถ้าน้องคิดว่าแบบ มันกาก มัน ใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องเอาตัวใหม่ก็ได้นะครับ แล้วอีเวนต์เนี่ยมันเล่นยากตรงที่ตัวละครจะมาทั้งหมด4ทางนะครับ 1 2 3 4 นะครับ นี่คือ4แถวนะ มาเป็น4แถว แล้วบอสนะครับ มีเลือดสูงสุดคือ1ล้านเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณ1ล้านนะครับ ก็วิธีการเล่นต้องใช้ทีมเวิร์กนะครับ เซิร์ฟก็เต็ม8คนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมาคนเดียวเพราะว่าเขาออกกันหมดเลยนะครับ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมมาสรุปให้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอให้สนุกกับการล่าอีเวนต์นะครับสำหรับใครหลายคนที่สนใจอยากจะล่าอีเวนต์นะครับอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งที่อัปเดตขึ้นมานะครับ ก็คือพวกการ re-animation ตัวละครบางตัว การทำ skin ใหม่ นะครับ ให้มันดูเท่กว่าเดิมนะครับ ก็ Reanimation ตัวที่ผมเห็นน่าจะเป็นพวก minigun นะครับ ที่เปลี่ยนใหม่นะ แล้วก็เปลี่ยน skin ใหม่นิดหน่อย ส่วน เครื่องบินเนี่ยนะครับ ตอนระวางก็จะมีท่าการ take off นะครับ หรือว่า ขึ้นไปนะครับ แบบขับขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ โอเคเอาเป็นว่าไม่มีอะไรแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเลยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมได้ shard นะครับ แล้วก็ได้ XP กับเหรียญ แต่ว่าเหรียญน้อยมากครับ ส่วน shard เล่นแค่4 wave ก็ได้ 11 แล้ว มันก็ได้เยอะอยู่นะผมว่า